กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับเนาะ สำหรับนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับเมื่อนี้สิมาเรียนแจ้งนะครับสิมาสร้างความม่วนความสุขความบันเทิงให้พ่อพี่น้องได้คลายเครียดนะครับเนาะในช่วงหน้าฝนนะครับเนาะนะครับให้หน้าหน้าผู้ลงคนก็เลี้ยวๆนะครับเนาะนะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องได้ขอแนะนำได้หลายสำหรับในปีนี้นะครับเนาะ เมื่อนี้มาเรียนแจ้งนะครับเนาะนะครับให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันข้างหน้าต่อๆไปหรือตลอดไปนะครับเนาะโอเอนะครับเนาะ หลังจากที่ได้หยุดมาหลายมือหลายวันนะครับในช่วงพักรักษาตัวนะครับเนาะนะครับ ก็คิดว่านะครับ พ่อไปได้อยู่นะครับเนาะก็ ก็จะออกไปขายสิ่งขายของในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะเมื่อนี้ก็คือว่ามาเรียนแจ้งแล้วก็ เราก็นะครับเนาะมาขออนุญาตนะครับเนาะนะครับ ทุกสถานที่นะครับทางซีกิ่งอำเภอ